เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
เจ้าหน้าที่เฝ้าสังเกตการแยกดินแดงตามการนัดหมายชุมนุมกลุ่มเยาวชนทะลุแก๊สแต่ไม่พบมวลชน จากการที่พลตำรวจตรีจิรสรรแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าวันนี้จะมีการนัดหมายการชุมนุมกลุ่มเยาวรุ่นทะลุแก๊สบริเวณแยกดินแดงเวลา 17:30 น.นั้นบรรยากาศบริเวณโดยรอบของแยกดินแดงตั้งแต่เวลา 16 น.ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยสังเกตการโดยรอบโดยเฉพาะบริเวณแฟลตดินแดงที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำการอยู่จุดนี้เป็นจำนวนมากและมีรถตำรวจเข้าออกซอยอยู่ตลอดเวลาและยังไม่พบกลุ่มผู้ชุมนุมในพื้นที่จากนั้นเวลา 17:15 น.ได้เริ่มมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนและเจ้าหน้าที่ตำรวจภาคพื้นที่ตั้งแถวประจำการเพื่อสังเกตการในพื้นที่เพื่อดูแลความสงบให้กับประชาชนชาวแฟลตดินแดงขณะที่เวลา 17:30 น.ตามเวลานัดหมายที่ทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งมายังไม่มีผู้ชุมนุมในพื้นที่และการจราจรบริเวณแยกดินแดงก็ยังคงสัญจรได้ตามปกติค่ะ ต่อกันที่สนธิรัตน์ยันปิดดีลกลุ่มการเมืองรับสนใจขับเคลื่อนแนวคิดแก้ปัญหาประเทศเผยตัดสินใจร่วมพรรคใดขอพิจารณาอย่างรอบคอบค่ะ นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ปฏิเสธกระแสข่าวการดีลร่วมพรรคการเมืองกับกลุ่มการเมืองต่างๆโดยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะเพราะขณะนี้ยังไม่มีการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับการร่วมพรรคการเมืองหรือเตรียมลงสนามการเมืองอีกครั้งอย่างที่มีกระแสข่าวจึงยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเพียงแต่มีโอกาสแลกเปลี่ยนมุมมองทางการเมืองกับกลุ่มการเมืองต่างๆอยู่บ้างเท่านั้นโดยนายสนธิรัตน์ยอมรับว่ามีความสนใจในการทำงานทางการเมืองเพราะเห็นว่าเป็นโอกาสที่จะได้ขับเคลื่อนแนวคิดและนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชนทั้งนี้ ในส่วนของเรื่องตั้งพรรคการเมืองหรือการเข้าร่วมกับพรรคการเมืองใดนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบก่อนตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งถ้าหากมีความชัดเจนจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะ ปิดท้ายกันที่ตำรวจภูธรภาค 5 จับกุมแก๊งลักลอบขนยาเสพติดรายสำคัญจังหวัดเชียงใหม่พร้อมเฮโรอีน 35 กิโลกรัม วันนี้ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจโทปิยะ ตะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจตรีวรพงษ์คำลือ ผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 พันตำรวจเอกทรงกฤษ ออนตะไคร้รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ และพันตำรวจเอกสกุลรัตน์คงทอง ผู้กำกับการสภ.นาหวายจังหวัดเชียงใหม่ แถลงผลการจับกุมขบวนการลักลอบขนยาเสพติดรายสำคัญ พร้อมของกลางเฮโรอีน 35 กิโลกรัม ในท้องที่สภ.นาหวายจังหวัดเชียงใหม่ พบผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้อง 4 คน หลบหนีไปได้ 1 คนได้แก่ นายอาทิตย์จะวออายุ 26 ปี นายอาคาริจะอื้ออายุ 24 ปี หลบหนี นายจะอื้อจะทอป่าอายุ 36 ปี และนายจะนุ นามสมมุติอายุ 15 ปีค่ะ โดยเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาที่ 1 บริเวณริมถนนสาย 3002 หน้าสุสานบ้านทุ่งข้าวหลวง หมู่ 5 ตำบลทุ่งข้าวพวง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ และจับกุมผู้ต้องหาที่ 3 และ 4 บริเวณศาลาที่พักริมทาง 3 แยกปิงโค้ง ขาเข้าเมืองตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมของกลางเฮโรอีนประมาณ 35 กิโลกรัม เป็นเฮโรอีนชนิดผงบรรจุในถุงพลาสติกใส มีโลโก้สิงโตคู่เหยียบลูกโลกสีแดง น้ำหนักประมาณ 350 กรัม บรรจุในกล่องกระดาษสีขาว หุ้มด้วยถุงพลาสติกสีดำจำนวน 2 ใบ รวม 30 ถุง น้ำหนักรวมประมาณ 1,500 กรัม และอีก 5 ใบรวม 70 ถุง น้ำหนักรวมประมาณ 24,500 กรัม กล่าวหาว่าร่วมกันกับผู้ที่หลบหนีมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือเฮโรอีนไว้ในครอบครอง เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย สำหรับผู้ต้องหาที่ 2 ซึ่งมีการหลบหนีไปนั้น ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ได้กำชับและสั่งการให้ทำการออกหมายจับผู้ต้องหาดังกล่าวแล้ว และให้เร่งติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีกฎหมายต่อไปค่ะ จบการเสนอข่าว 18:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.